เองก็ไม่ต่างเถียงกันเรื่องไหนก็เน้นเปลี่ยนเป็นอีกอย่างรู้ว่าอยากจะได้ผลแต่มันเล็ดไม่ได้หวานก็วงการมันยังเฟกเลยต้องหนีออกให้ห่างก็แค่เลือกเอาระหว่างปัจจะหุบหรือว่าทางแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้มีคนเดือดร้อนใครหายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าเลยต้องไหวใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้เออตัวมึงรอดแต่ไม่มองคนรอบข้างเหยียบกันขึ้นไปคนอื่นลองไว้ข้างล่างคิดเล็กคิดน้อยมึงหัดยอมกันซะบ้างไม่เคยห่วงความรู้สึกกันเลยตอนที่มึงพังเข้าใจว่ายุ่งรู้ไม่ยอมที่จะว่างเป็นเพราะว่าหน้าที่ต้องวอร์มให้มันดันเตรียมไว้ให้พร้อมเดี๋ยวต้องลองเอามาต้านเพราะสันดานมึงละครเขาจะยอมใช้งานแล้วเอาไปขวางคบเขาจะรอดถ้าเกิดยังไม่ไว้ใจใครฟังยังไม่จบสักเดินคิดก็ไปไกลก็ที่ช่วยเพราะหวังผลคนอื่นขอหากันไปไว้อ้อเขียนกันให้จริงรู้ว่ายากใครเป็นยังไงแล้วมันอิงตามสภาพฟาดหัวด้วยเงินเอาไว้พิงเอาไว้พาดแล้วก็โยนแต่กระดูกให้เขากินกันแต่ซากแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้ไม่คนเดือดร้อนใครหายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าวายใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้
ไอ้เหี้ยกากไอ้ควายเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรของมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
เหี้ยรู้มือ
ไอ้เหี้ยรู้มือไอ้เด็กเหี้ยไอ้กากไอ้ควาย โอนมาโอนมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากมึงอะไอ้เหี้ยแรปก็ไม่กล้าไอ้คุยไอ้เหี้ย
citizen ยังไม่ลงดูเลยควาย
เหี้ย ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแรปก็ไม่กล้าไอ้ควายไอ้เหี้ยต่อยก็แพ้กูไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์
สัตว์